สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ปิยบุตรซัดกลับวิษณุ ปมทูลเกล้า ร่างแก้รัฐธรรมนูญ ต้องลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เท่านั้น ไม่มีอำนาจวีโต้ ปิยบุตรโต้วิษณุ ปมทูลเกล้า ร่างแก้รัฐธรรมนูญ 60 ชี้ พระมหากษัตริย์ต้องลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เท่านั้น ไม่มีเรื่องกำหนด 90 วัน หรืออำนาจวีโต้ ทีมสื่อคณะก้าวหน้ารายงานว่า จากกรณีวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การนำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 83 และ 91 ขึ้นทูลเกล้าถวาย โดยระบุว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้นำร่างขึ้นทูลเกล้าไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม โดยจะครบกำหนด 90 วัน ในวันที่ 2 มกราคม 2565 นั้น ปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ได้ตั้งคำถามต่อกรณีดังกล่าวใน Facebook เพจล่าสุดว่ารัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ให้พระราชอำนาจกษัตริย์ในการวีโต้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อเวลา 15:40 น.วันที่ 8 ตุลาคม 2564 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การนำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 83 และ 91 ขึ้นทูลเกล้าถวายว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้นำร่างขึ้นทูลเกล้าไปแล้วตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมโดยจะครบกำหนด 90 วัน ในวันที่ 2 มกราคม 2565 ทำไมการให้สัมภาษณ์ของวิษณุ เครืองามนี้ต้องอ้างเรื่องครบกำหนด 90 วัน ในวันที่ 2 มกราคม 2565 หากวิษณุพูดเรื่อง 90 วัน เพื่อหมายถึงพระราชอำนาจของกษัตริย์ในการวีโต้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเหมือนกับการวีโต้ร่างพระราชบัญญัตินั้น ความเห็นนี้ผิดผิดทั้งในทางตัวบทรัฐธรรมนูญ ทั้งในทางหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หลักการกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ ทำไมผมจึงกล่าวเช่นนี้รัฐธรรมนูญ 2560 กำหนดกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในขั้นตอนการทูลเกล้าให้กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ไว้ในมาตรา 256 วงเล็บ 7 ว่าเมื่อมีการลงมติเห็นชอบตามวงเล็บ 6 แล้วให้รอไว้ 15 วัน แล้วจึงนำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และให้นำความในมาตรา 81 มาใช้บังคับโดยอนุโลม มาตรา 81 ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติจะตราขึ้นเป็นกฎหมายได้ก็แต่โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภาภายใต้บังคับมาตรา 145 ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยและเมื่อประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาให้ใช้บังคับเป็นกฎหมายได้มาตรา 145 ร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วให้นายกรัฐมนตรีรอไว้ 5 วันนับแต่วันที่ได้รับร่างพระราชบัญญัตินั้นจากรัฐสภาถ้าไม่มีกรณีต้องดำเนินการตามมาตรา 148 ให้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วันนับตั้งแต่วันพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวในส่วนของมาตรา 148 พูดถึงเรื่องสส สว เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าร่างพรบขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากอ่านมาตรา 256 วงเล็บ 7 มาตรา 81 145 148 ทั้งหมดนี้หมายความว่าเมื่อร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาแล้วไม่มีกรณีสส สว เสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วและรอไว้ 15 วันแล้วนายกรัฐมนตรีจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมให้กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้และกษัตริย์ต้องลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ทันทีไม่มีบทบัญญัติมาตราใดในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยว่าให้กษัตริย์มีอำนาจในการยับยั้งการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือวีโต้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่พูดถึงพระราชอำนาจในการยับยั้งการประกาศใช้กฎหมายมีเพียงมาตราเดียวคือมาตรา 146 ซึ่งมาตรา 146 นี้คือกรณีพระราชอำนาจในการยับยั้งร่างพระราชบัญญัติเท่านั้นไม่ใช่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมและรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนให้นำมาตรานี้มาใช้ได้โดยอนุโลมกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมดังนั้นหากเป็นกรณีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมพระมหากษัตริย์ย่อมไม่มีอำนาจในการไม่ทรงเห็นชอบด้วยและพระราชทานคืนมายังรัฐสภาและไม่มีพระราชอำนาจในการมิได้พระราชทานคืนมาเมื่อพ้น 90 วัน กล่าวให้ชัดเจนก็คือกษัตริย์ไม่มีพระราชอำนาจในการวีโต้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกษัตริย์ต้องทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เท่านั้น หากจะอ้างว่าเป็นประเพณีการปกครองหรือหากจะอ้างว่าเป็นการตีความกฎหมายเทียบเคียงกฎหมายก็ไม่ใช่อีกหลักการของ Constitutional Monarchy กษัตริย์มีพระราชอำนาจได้เท่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดเมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดให้กษัตริย์วีโต้ได้เฉพาะร่างพระราชบัญญัติพระราชอำนาจในการวีโต้ก็มีได้เฉพาะร่างพระราชบัญญัติเท่านั้นไม่รวมถึงร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หากจะให้รวมถึงร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมด้วยก็ต้องเขียนไว้ให้ชัดเจนจะอ้างประเพณีการปกครองย่อมไม่ได้เพราะตัวบทรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดแล้วยิ่งหากลองเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญ 2540 และ 2550 ก็จะเห็นได้ชัดว่าหากรัฐธรรมนูญต้องการให้กษัตริย์มีอำนาจในการยับยั้งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมต้องเขียนให้ชัดว่าให้นำมาตราที่ว่าด้วยการยับยั้งร่างพระราชบัญญัติมาใช้โดยอนุโลมกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมด้วยดังที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ 2540 มาตรา 313 วงเล็บ 7 และรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 291 วงเล็บ 7 การให้ความเห็นใดๆของเนติบริกรของรัฐประหารของรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าจะถูกต้องหรือต้องเป็นเช่นนั้นกรณีนี้ชัดเจนที่สุดว่าตามรัฐธรรมนูญ 2560 พระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจวีโต้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมต้องทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้โดยทันที แม้โดยส่วนตัวผมสนับสนุนระบบการเลือกตั้ง MMP แบบเยอรมนีไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ที่ปาหี่ลักไก่ไฮแจ็คเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ประชาชนรณรงค์กันมาให้เหลือเป็นการแก้ระบบเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองใหญ่ไม่แตะประเด็นปัญหาโครงสร้างของรัฐธรรมนูญแต่เราต้องยืนยันตามหลักการว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนี้กษัตริย์ต้องทรงลงพระปรมาภิไธยไม่ทรงมีพระราชอำนาจในการยับยั้งวีโต้ แฮชแท็กแก้รัฐธรรมนูญสถาบันกษัตริย์ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทยอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ